เป็นคุณแม่ full time นะครับชอบขายของแล้วก็ชอบตอนที่ได้พูดนะครับ ลักษณะนี้จะปั้นช่อง Tiktok ยังไงนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับว่าเราชอบพูดใช่ไหมครับ ให้เรา Live ครับ เรา Live ทุกวันเลยนะครับ Live เช้ากลางวันเย็นก็ได้เลย ถ้ามีเวลานะครับ แล้ว Live เรื่องอะไรล่ะนะครับ ก็เราชอบพูดใช่ไหมครับ เราก็พูดเลยนะครับ คือคนใน TikTok บางทีก็เหงานะครับ นั่งเลื่อน feed แล้วก็ดูคนไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ชอบพูดคุย ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะหารายได้จากการที่เอาสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยนะครับ เอามาไว้ในตะกร้าครับเรารีวิวไปด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อของในตะกร้าเราไปด้วยนะครับ ส่วนสินค้าที่เราจะเอามารีวิวเนี่ยก็เป็นพวกของใช้ในบ้านของเราก็ได้นะครับ หรือว่าเราเป็นสาย beauty นะครับ เราก็พูดแนะนำนะครับสินค้าที่เกี่ยวกับ beauty ก็ได้นะครับเราเน้นในเรื่องของโฟกัสการที่ Live นะครับ แล้วก็การพูดคุยนะครับ แล้วก็บิวให้คนมาซื้อของนะครับ พอเราทำบ่อยๆผมรับรองได้เลยว่านะครับเราจะพูดเราจะคุยเก่งมาก เราจะมีคนมาติดตามนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคนก็จะมาให้เราเนี่ยนะครับรีวิวสินค้าของเขานะครับ Live ขายสินค้าของเขาหรือว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะมี MCN เนี่ยเข้ามาติดต่อเราให้เราไปเป็น Live นะครับในทีมงานของเขานั่นเองนะครับ